รายการนี้เป็นความสามารถส่วนตัวของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับ อร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้
อร่อยเด็ดเข็ดดอยของเราวันนี้อยู่ที่ประเทศจีน
อ่า จีนอีกแล้วนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามาจีนเนี่ยเราจะไปพาไปเป็นย่านใช่ป่ะ
ใช่
ครั้งเนี้ยเรามาแบบแปลกๆนิดนึง
คือคือเอางี้ดีกว่าเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมเราก็จะต้องแบบว่าฝากแบบความหวังเล็กๆน้อยๆเอาไว้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าเหมือนเซเว่นบ้านเราอะคือแบบลืมแปรงสีฟันยาสีฟันอยากกินข้าว
เออเพราะว่า หรือแบบหิวแป๊บแป๊บก็กิน หรือแบบงบน้อยนิดนึงแล้วก็กินเลยนึกออกป่ะ
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวคือเซเว่นจีนอะ
เออเออเออ
เซเว่นจีนนั่นเอง
ร้านสะดวกซื้อของจีนเขา
ใช่
มันมีชื่อว่าซิ
ซีเสือโต
ซิ
ซีเสือโต
อันนี้น่าจะเพี้ยน อันนี้น่าจะเพี้ยน
ซีเสือโต
เพี้ยนหนักกว่าเดิม
คือ เอาเป็นว่าร้านมันชื่อ C Store ตัว C อ่ะ
C Store
C Store
ตัว C แล้วก็ Store แบบร้านค้า
แต่ไม่รู้ว่าคนพูดไปประมาณ C Store ประมาณอย่างนั้นอ่ะ
ไม่น่าใช่
เอ้ยไปเถอะ
เออ ไปดูกันว่าข้างในนั้นจะมีอะไรแล้วของในเนี้ยมันจะเด็ดหรือมันจะดอยเนาะ
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ด
ส่วนมากเรามาเรามาร้านสะดวกซื้อเราก็จะซื้อพวกแบบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกมาม่งมาม่า ของจีนวะ
อันนี้ไหมดูเผ็ดๆ อันนี้ไหม
นี่หรอเนื้อหรอ
นี่จะพูดว่ามาม่าดิ
เออเออบะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้เนื้อใช่ไหม
ห้าจุดห้าห้ายี่สิบห้าบาท
ห้าสิบ ยี่สิบห้าบาท
โดยประมาณ
เฮ้ย ถูกอันนี้สำหรับคนไม่กินเนื้อเท่ากัน ห้าจุดห้า หยวนนะลองไป เธออยากลองขนมไหมโอ้ยอันนี้ไหม ตีนไก่เหรอเฮ้ยใช่ เล็บ
ใช่ใช่ใช่
เล็บไก่ ตีนไก่ เดี๋ยวนี้เขา advance ว่ะตีนไก่เอามาอบอย่างนี้ รสพริกนะ
พริกเขียว
พริกเขียว
ดูไม่มีความเผ็ดเลยอ่ะ
เธออันนี้อะไร
ปีกไก่
ปีกไก่ อันนี้ไก่อบปีกไก่อบ สิบสองจุดห้า หยวนปีกไก่เอาไปดูดีกว่า
เฮ้ยแต่มันแจ๋วตรงไหนรู้ป่ะ บ้านเราต้องฟีดนะเว้ย อันนี้คือ
ต้อง อันนี้ไม่ต้องฟรีไง
เออ
ไม่เสียไง
เขาทำเป็นแบบฆ่าเขาฆ่าเชื้อไง
ฆ่าเชื้อหรอ
มันเป็นเครื่องฆ่าเชื้อเหมือน pasteurized milk อะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เพิ่งไปเรียนรู้เทคโนโลยีนี้มา มันเป็นการเหมือนฆ่าเชื้อ เหมือน pasteurized นมอย่างเงี้ยตอนทุกวันนี้เขาสามารถทำกับเนื้อสัตว์ได้แล้ว โดยที่พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราดูดอากาศออกปุ๊บ อยู่ได้เป็นปี คือปกติผมกินแต่น้ำเปล่า แต่พอมาที่จีนเนี่ย เราลองชาก่อนไหม เฮ้ย นี่มาดูนี่ แปลกวะล่ะ นี่นะครับ
หน้าตามันแปลกอย่างเฉย
ไม่ใช่ salted caramel flavor ต้องไปชิมให้รู้ อ่าอาชานใช่ไหมชา นี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าเขามีเยอะแยะเต็มไปหมด อันไหนละไหนเขาเนี่ย นี่นะบาเล่ช็อกโกแลตสามหยวน
บาเล่ อ่ะเรามาลองอีพวกชาบ้างดีกว่าชาเยอะมากแต่อ่านไม่ออกชามะนาวไหมอันนี้อะไรอ่ะเธอเธอว่ามันคืออะไรน้ำว่านหางจระเข้ปะ
ใช่หวานหวานสดชื่น
เอาว่านหางไปด้วย ชามะนาวอันนี้หกหยวนน้ำว่านหางจระเข้ หกจุดหก หยวน ตรงเนี้ยน่าจะพอแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปลองกินแบบที่มันเป็นในตู้อ่ะที่แบบมันกินได้เลยอ่ะเริ่มต้นที่อันนี้ไหมอันนี้ดูดิดูแบบเหมือนไข่พะโล้ปะอันละอันละสามหยวน
สามหยวน เอ๊ะ หรือสามหยวนสองอันวะ
เออเออเออสองอันเท่ากับสามหยวนไหม
อืม
อ๋อไอ้เหี้ย
มันเป็นแบบทั้งเปลือก
เออต้มทั้งเปลือกเธอเธอลอยพวกนี้ไหม
ได้
โอเค um I have this one please
โอ้โห
อ่ะฮะ
อะไร
อะไรไม่รู้ one อันข้างบนหน้าตาเหมือนแบบโรตี
เหมือนโรตีพวก
โรตี หกจุดห้า หยวนเนี่ยไก่ชิ้นละเก้าสิบกรัมเจ็ดหยวน
เออเออเออ
จริงๆมีเมนูมีเยอะมากเลยนะคือที่เขาเอามาโชว์มันคือยังไม่หมดไงแต่ว่าเธออยากลองไส้กรอกไหมไส้กรอกดูน่ากลัว
ไส้กรอกเฉยๆนั้นเนี่ยพวกนี้
อยากลองอย่างนี้เหรออยากลองอันไหนคือเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเนาะเธออยากลองก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเวลาเราไปเกาหลีแล้วเขาขายอย่างเงี้ย
Um this one please. Which one do you recommend? This and this?
เออเออ
Okay, this one. อ่ะเราถามเขาว่าเขาแนะนำอันไหนนะนางแนะนำอันที่เป็นเหมือนวุ้นเส้นเนาะซุปวุ้นเส้น
ซึ่งดูไม่ใช่แบบคนไทยเลย
ซึ่งดูจืดอ่ะ
อืม
อันเนี้ยอันนี้ดูเหมือนผัดยากิโซบะเลย
อืมเหมือนยากิโซบะเส้นเส้นใส่ซอส
เนอะมันแบบผัด อันนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยนะมันคือเมนูอันนี้เหมือนแบบว่าหมี่แห้งอะว่าหมี่แห้งอันละ หกจุดห้า หยวน
เหมือนเวลาทำกินบะหมี่บ้านเราเลยนะ
เออเส้นเขาเอาไปลวกให้มันร้อนๆไงดูจากหน้าตาแล้วอะเด็ดนะ
ได้อยู่
ดูจากหน้าแล้วแบบ
น่าจะได้อยู่
น่าจะแบบเด็ดอยู่อะที่นี่นี่นะเจ๋งมากๆเลยเพราะว่าเรามาซื้อของใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่รู้จะกินที่ไหนเขามีข้างบนเหมือนเป็นโต๊ะอะเหมือนเป็นโต๊ะให้เรานั่งกินแบบจริงจังเลยก่อนไปทำงานหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันพักเที่ยงอย่างเงี้ยเราซื้อแต่ของคาวใช่ไหมเราต้องลองของหวานหน่อยอันนี้เนี่ยนะมันคือเหมือนเป็นแบบขนมปังแต่มันเขียน Lactobacillus bread
มันเปรี้ยวเหรอ
ขนมปังนมเปรี้ยว
อืมท้องเสียไหมอืม
อ่ะอันละ หนึ่งจุดห้า หยวนเอาไปอันเดียวนะ
ครึ่งอันได้ไหม
<laughs> ขายครึ่งอันไหมคะอ่ะลองไม่ได้เราต้องลองเผื่อมันอร่อย ทั้งหมดที่เราซื้อเนี่ยนะ หนึ่งร้อยสิบหก หยวนคูณค่าเงินวันนี้นะ สี่จุดสี่ ก็ ห้าร้อยสิบ บาท ถ้ากินหมดอะต้องแตกนะ คือถูกอะ อะแต่ว่ากินได้หรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะ
เราอ่านไม่ออกสักอย่าง
เราเดาเอาอย่างเดียวเลยนะวันนี้ที่มาช้อปปิ้งเนี่ยไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น
จะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้
มาแล้วเรามาลองที่ไอ้นี้ก่อนเลยไหมบะหมี่แห้ง กลิ่นมันแปลกมากเลยอะถ้ากลิ่นคือ ดอยอะถ้ากลิ่นนะ จืดอะแต่มีรสชาติของอะไรอะมันกินแล้วมันสักๆอะแต่ไม่อร่อยอะดอย
อะไรมันจะดอยตั้งแต่อันแรกเลย เขาก็ดูแบบนำเสนอมากเลยนะ กินเขาไม่เป็นเปล่า เหมือนเส้นยากิโซบะแป้งๆอ่ะ ส่วนน้ำมันเนี่ย มันมีความเผ็ดนิดนึง เค็มเข้ามาหน่อยนึง แต่ทุกอย่างคือหน่อย นิดนิดอืมเหมือนไข่เค็ม สักๆอ่ะ
สากอะเขาไม่ใช่ไข่เค็มอะ
มันมันมันมีความรู้สึกแบบคล้ายๆไข่เค็ม เอาเป็นว่าที่นี่พูดได้เต็มปาก ฟังเราไม่รู้เรื่อง ดอยครับ
อันต่อไปเป็นโรตีนะ โรตีแต่ข้างในเป็นไส้โรตีไส้ไข่
ใช่
นี่ไข่แล้วก็มีแบบมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
อ๋อ เป็นแบบ breakfast breakfast
เออเออเออ
อืมอืมอืมแต่แป้งเราดูดีนะ
แป้งดูดีนะ รสชาติเหมือนโรตีมัตตบะอร่อยอ่ะกินได้อ่ะถ้าเป็นคนไทยแล้วมากินอ่ะจะแบบ relate ได้เชื่อมโยงได้กับโรตีบ้านเรา อันนี้ให้เด็ดให้
อ่ะ ลองชิมดูนะ อืม เหมือนโรตีแบบมัตตบะนิดนึง แต่มันมีความนุ่มอ่ะ
อืมอืม
คือมัตตบะมันจะกรอบๆแข็งๆนิดนึง อันนี้มันจะนุ่ม อย่าเรียกว่าอร่อย เรียกว่ากินได้ สำหรับกายนะ ยังดอยอยู่อ่ะ เหมือนแบบอาหารจีนที่เรากินแบบข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างทางมันอร่อยกว่าเยอะเลยไง มันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่โดนอ่ะ แล้วเคยไปกินโรตีข้างทางแล้วมันดีกว่านี้แบบเยอะมากอ่ะ
อันต่อมาเป็นไก่ไก่อบไก่อบเออไก่อบ กลิ่นมันแบบหม่าล่ามากอ่ะอ่ะมา รสชาติหม่าล่า แต่ไก่นุ่มความฉ่ำของมันอะมันไม่ใช่ไก่แห้งๆอะมันคือเป็นเป็นไก่แบบไก่ร้านสะดวกซื้อที่แบบอร่อยอะสำหรับคนชอบกินหม่าล่าเด็ดแน่ๆแต่ฮัลโหลเป็นคนไม่ชอบกินหม่าล่าไงแต่ถ้าถามว่า อร่อยไหมอร่อย ให้เด็ดอะ
อายา
ให้เด็ดคือไม่อยากให้ดอยเพราะความไม่ชอบกินหม่าล่าของเรามันเลยทำให้อาหารดอยไม่ใช่
มา ไก่ หมาล่า อืม ไก่นุ่มมันไม่ได้เผ็ดแบบหมาล่านะไม่เหมือนที่เมืองไทยที่แบบปิ้งปิ้งหมาล่าแบบคนละแบบนะแล้วก็นุ่มไก่แล้วเขาใส่เหมือนแบบน้ำมันพริกอะให้มันมีความแบบสไปซี่ขึ้นมานิดนึง เฮ้ย ไก่นี้ เด็ดต่อเด็ด
เอาล่ะมาต่อที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ รสไก่
น่าจะจืดๆแบบเหมือน
มีความรู้สึกว่ามันต้องจืดอ่ะอ่ะลองดู อือหือ มีรสชาติเค็มๆเหมือนสต๊อกไก่เออก็เหมือนแต่เท่านั้นเลย <laughs> เหมือน
สต๊อกสต๊อกไก่ แสดงว่า
เหมือนกินซุปไก่เท่านั้นเลย
แล้วเส้นอะ
แต่เส้นเป็นเหมือนเส้นแบบแบบหนาๆเหนียวเหนียว
เหนียว เหนียวเหนียวเหนียวกว่าที่ไทยเรา
เหนียวกว่าที่ไทยเราซึ่งเส้นมันดี
อืม
แต่น้ำซุปอะรสชาติน้ำซุปสต๊อกไก่อะมันก็มีรสชาติอะแต่มันมันก็จืดอะเข้าใจปะบวกกับมันมีกลิ่นของ นี่มันมีกลิ่นของอีนี่ ไม่ได้ว่ะ
มาไหนดูซิสต๊อกไก่ มันจะดอยจริงเหรอ อืม เด็ดเหอะ
หนูเป็นคนไม่ชอบเม็ดเกากี้อะไรนะ
เออ อ๋อฮารุเป็นคนไม่ชอบเม็ดเก๋ากี้อันนี้แต่กายอ่ะ โอเคเลยนะหอมอร่อยเลยแปลกมากคือชอบแบบเผ็ดไปเลยกับจืดไปเลยไม่ชอบกลางๆอุ้ยอันนี้ดูดีดู นี่นะครับอันนี้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเนื้อนะมันก็จะมีชิ้นเนื้อเล็กๆอย่างนี้ให้เราดูกันเห็นไหมฟึบ มีผักมีแครอทเอ้ยอันนี้ดูไม่ดูเยอะกว่าอันนู้นเยอะเลยเนาะ อืม เส้นเหมือนกันรสชาติไม่พอว่ะเนี่ยผมบอกแล้วผมชอบแบบพริกไปเลยอันนี้มันแบบครึ่งครึ่งกลางๆคือมันมีรสชาติมากกว่าไก่ แต่มันไม่มีความเผ็ดเลยอ่ะมีแต่รสไอเนี่ย น้ำมันน้ำน้ำมันพริกอ่ะเสียใจอ่ะ ดอย
ไข่ จะว่าไข่พะโล้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ไข่ตุ๋นยาจีนนะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนไข่ตุ๋นยาจีนอ่ะเดี๋ยวลองดู ตอนนี้ตอนนี้นึกจินตนาการภาพเหมือนเข้าไปในแบบ สำนักเซาหลิน <laughs> เหมือนมากเลยอ่ะยาจีนมากนึกภาพตัวเองใส่ชุดแบบ รูปประคำมากเลยแบบ ยายาจีนแบบมากไม่แย่อะ <laughs> แต่ไข่ต้มธรรมดาดีกว่า จะกินได้รสชาติยาจีนนิดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนชิมที่เหลือก่อน
ไม่ดอยอะไม่ดอยด้วย
ดูดิ
ไม่ดอย
ไม่ดอยเหรอ ก็เด็ดนี่นะเอ๊ะทำไมเหมือนชาชาแปลกๆวะ
ไม่ใช่แต่มันเย็นๆมันกลิ่นสมุนไพรเว้ย
เออมันเย็นๆสมุนไพร อืมก็กินได้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ดอยอ่ะแต่มันก็ไม่เด็ดอ่ะทิ้งไว้อย่างนั้นละกันมันดึงครับมันดึง กินแล้วมันดึงดึง
มาต่อกันที่ปีกไก่หูมันมาเป็นอย่างนี้นะ แบบในซองมีประมาณสี่อัน ออกมาแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอ้ ดูดีอืมกลิ่นไม่กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นไม่อยากกินเลยอะ ไม่ได้มันคือแห้งเว้ยมันเหมือนเอาไก่ไปแบบ
ไก่แดดเดียว
เออเหมือนไก่แดดเดียวเนื้อมันแห้งแล้วมันไม่มีความนุ่มไม่ได้
ไม่ต้องออกไหมเทปนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยพูดเต็มปากเลยอะดอย ไม่ได้เลย <laughs> จบจบที่ตรงนั้นเลยต่อมาเป็นลูกชิ้นปลานี่นะ นี่ กินลูกชิ้นปลาเลยเอาลองดู อืม ไม่มีกลิ่นอะไรเลยกินแต่ลูกชิ้นปลาสีเหมือนขมิ้นแต่ไม่มีรสชาติของสีเหลืองๆอ่ะ มันรสชาติลูกชิ้นปลาอย่างเดียวลูกชิ้นปลาแบบแน่นๆเฮ้ยอร่อยเป็นลูกชิ้นปลาเนื้อแน่นๆเนื้อเด็ด
อ่าเมียอยากให้ชิมมากนะครับอันนี้คือตีนไก่เขาก็จะมาเป็นแบบหั่นมาให้เรียบร้อยตัดเล็บมาอย่างดีชิมดู เดี๋ยวกันตกใจ เปรี้ยว นึกว่าเสียนึกว่า นึกว่ามันเสีย แต่พอกินเข้าไปมันอร่อย โอ้โหเผ็ดมากอ่ะ
เดี๋ยว
เผ็ด มันมีเหมือนแบบ พริกดอง เนี่ยมันเป็นพริกดองมันเลยเปรี้ยวเฮ้ย
อร่อยไหม
อร่อย
เปื่อยไหม
เผ็ดเผ็ดเลยกินหมดอะเอางี้ดีกว่าแต่ครั้งแรกบอกก่อนไม่ต้องตกใจ มันจะเปรี้ยวแบบอืมอืมอืมอย่างเงี้ยไก่แบบ
ดองตีนไก่ดอง
ดองดึงไก่ดองเด็ดอยู่อะ ได้อยู่ ไม่เร็ว
ต่อมาเป็นขนมหวานนะ ขนมปังนมเปรี้ยว โอ้ยหน้าตาเหมือนแบบเหมือนคัสตาร์ด ไส้มันหนืดหนืดอ่ะมันจะว่านมเปรี้ยวก็ไม่ให้นะไม่อร่อยอ่ะ ไม่ได้ หน่อย หน่อยให้ผู้ชายกินไปผู้ชายเขาให้กินของของหวานแล้ว
อืม จะบอกว่าตั้งแต่กินมาอันเนี้ยเด็ด
เร็วเร็ว
ขอเปลี่ยนเป็นอันเนี้ยเด็ดไม่กินได้ไหม
ไม่ได้
อร่อย อร่อย ซื้ออีกสิบอันได้กายชอบเหมือนขนมปังแบบแล้วก็ใส่แบบคัสตาร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่เห็นเหมือนนมเปรี้ยวไม่เห็นอะไรเลยมัน อร่อยเด็ด
คือต้องบอกก่อนว่าคือรสชาติลิ้นของคนจีนก็คงไม่เหมือนเราเพราะว่ารสชาติบ้านเราอาหารน่ะมันรสจัดหมดเลยถ้าเค็มก็เค็มคือรสมันนำหมดเลยอะแต่ที่เนี่ยรสชาติทุกอย่างอะมันมันไม่มีอะไรนำอะไรอะมันคือเหมือนแบบเป็นรสชาติกลางๆอะซึ่งมันแบบลิ้นคนไทยเราอะมันไม่ใช่แบบนั้นไง เพราะฉะนั้นเป็นการรีวิวอาหารจีน
แบบคนไทย
แบบคนไทยไม่ใช่อาหารจีนแบบคนจีนกินนะถ้าคนจีนกินมันอาจจะชอบก็ได้ไงแต่อันนี้เป็นคนไทยที่กินรสจัดนะแล้วก็ไม่ได้เหมารวมคนไทยทุกคนนะบางคนบางคนอาจจะชอบรสชาติที่มันแบบกลางๆแบบนี้ก็ได้เราไม่ใช่โปรเราคือคนทั่วไปที่ชอบกินอาหารลองอาหารใหม่ๆ
ก็อย่างที่ฮารุบอกนะเราชอบเราก็บอกว่าชอบเราไม่ชอบเราก็บอกว่าไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าอาหารมันไม่ดีหรือว่ามันไม่อร่อย มันแค่แบบความรู้สึกของพวกเราสองคนเท่านั้นเองเอาเป็นว่าอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะ <laughs> ขอปิดตรงนี้แล้วกันเพราะว่า เอ่ออาหารเหลือเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะโซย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 กินให้หมดนะครับถ้าชอบเทปนี้นะครับผมก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเอ่ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Guy Haru Family ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือจะเป็นทาง YouTube นะครับผมหรือจะเป็น ไอ จี ของกายกับฮารุที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนรักเสมอไปนะครับผมวันนี้ขอไปก่อนนะเจอกันใหม่ที่หน้าเวลาเดิมนะครับอร่อยเด็ดเข็ดดอย Love you.
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย